กันทีอะไรเงี้ย โหยสัญญาณแบบร้องขอชีวิตมากเลย มาเฮ้อะคุณสัญญาณ หมุนติ้วๆเลยทุกคนเหมือนโดนแย่งสัญญาณกันไปอะ สวัสดีทักทายนะคะ โอ้ย8ไลค์แล้วผู้ใดมากดให้คอยเนี่ย ใครกดให้น้องตั้ง8ไลค์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ พี่ก็บอลลงมาคุยกันได้เด้อ ลงมาคุยกันได้นะ เพราะไม่ได้ไปไหนมาเจอกันมาทักทายมาพูดคุยกันได้ สักประมาณ20นาทีนี่แหละนะคะ คิดฮอด อันที่จริงเวลาไลฟ์มันก็เยอะแยะนะทุกคนจริง เวลาไลฟ์มันก็เยอะแยะอยู่นะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มาจริง แบตก็จะหมด อะไรหญิงมอ เธอสมน้ำหน้าลูกฉันเหรอ ไปเอาเท็ดดี้ มาเร็วๆอย่าลีลา รอมึงไม่ได้รอกูนะ ไม่เอาไม่ไป ไม่อยากอยู่กับแม่ เบื่อแม่แล้วอ่ะมา เท็ดดี้ เบื่อแม่แล้วอ่ะ อมเทพสามตาลามาดนใจอมเทพสามตาลามาดนใจ จริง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  มันอยู่ที่สามมีตาฮะ ยังเลยเอ้ยสั่งแล้วยังไม่มา รวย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 มีใครคิดถึงเท็ดดี้บ้างไหม สัญญาณมันปกติไหม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทักทายเลยลูก สวัสดีครับ นานมาเจอกันทีนะคิดถึงไหมเอ่ยถามเขาดิ จะไม่อยากจะออกกล้องนะคะทุกคน เดี๋ยวสัญญาณมันดีเลยลูกไป เปิด อะไร มาเปิดค่าการมองเห็นนิดนึงลูก สักประมาณ20นาทีเราไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ปักหมุดขายอะไรดี <laughs> ปักหมุดขายแมวไหม ฮะ ขายแมวดีไหม นะ ขายแมวดีไหมล่ะ แค่น่ะ เออไม่เอา อย่ามายุ่งกับหนูโอเคนอนไปเลย นอนไปเลยจ้ะ โอ้ยเขินเด้ ไม่ได้มาอันนี้นานแล้ว <laughs> เขามีอันนี้ให้ใส่ฉากหลังเลยนะทุกคน ใส่ฉากหลังอะไร อุ้ยเริ่มจะเล่นแล้วทุกคนเขามีอะไร อันนี้ให้เล่นเยอะมาก ใส่ดอกไม้ดีไหม นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ว้าวว้าวว้าว สีนี้ไม่สวยเอาสีนี้แหละ โอเค สวัสดีทักทายนะคะหนึ่งดวงตาที่อยู่ด้วยกันเนาะ ไม่ได้มานานนะคะ ก็คิดถึงทุกคนเด้อนะคะ แวะมาทักทายกันได้นะจ๊ะ สัญญาณมันไม่ค่อยดีอะ มามาหายหาย เออ มันดึงสัญญาณกันนะทุกคน อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ จะเข้าไปดูตัวเองสักนิดนึง พี่ปุ้ยคะจัดชุดหมอพยาบาลไหมคะถุงมือคุณหมอ <laughs> เอาถึงขั้นนั้นแล้วล่ะพี่โจ้ เอาถึงขั้นนั้นเลยบอ ชุดหมอชุดพยาบาล Anything Tinkerbell อย่างนี้ใช่ไหม อุ้ยไม่เอาขนาดนั้นหรอก มีแค่ ชุดหมอ หมออื่น <laughs> หมออื่นที่ไม่ใช่หมอผ่าตัดนะแม่ จักสิให้ว่าจังใดเว้ย พี่โจก็ได้ <laughs> ไปเอ็นดูใครก่อนดี